ทางห้องส่งเจ้าหน้าที่ของเรา
ทางอะไรนะ ทางห้องส่งนะเจ้าหน้าที่เขาบอกเสียงคุณอะไรนะคุณอะไรนะอลิสลาเขาบอกเสียงเพราะมากเลยโอ้โห
คุณอริสรา เสียงเพราะมีแฟนยังคะมีแล้ว
คนรับเออคนคนคนรับสายบอกตะลึงเลยได้ยินเสียงอืเนี่ย
หลงเสียงนางละมีแฟนจะละอกหักจะแย่ว
โอ้อะไรจะกระไดเออกลายเป็นคนรับโทรศัพท์แล้วบอกอกหักซะแล้วหลง
ชัดเจนนะชัดเจน
เออนะครับเพราะฉะนั้นอะไรครับก็คือเหมือนกับว่าบางคนมีเสน่ห์ทางเสียง
ทางเสียงค่ะ
เออบางคนมีเสน่ห์ทางหน้าตานะครับแต่อย่าพูดนะจ๊ะเสียงเหมือนไปไหนมาพี่อะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> เอาต่อไปเลยครับเพื่อไม่เสียเวลา
ต่อไปค่ะค่ะท่านต่อไปนะคะคุณวีรศักดิ์ค่ะ
วีรศักดิ์ อืม
สวัสดีค่ะคุณวีรศักดิ์ค่ะ คุณวีรศักดิ์คะอยู่ไหมคะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโทรจากจังหวัดไหนคะเนี่ย
อ่าวีรศักดิ์
เอ่อปทุมธานีครับ
โอ้เมื่อเช้าผมก็เมื่อเช้าผมก็ไปที่นั่นปทุมมาเพราะไปที่มหาวิทยาลัยรังสิต
ปทุมธานีอ่าแค่นี้เองนะคะ ค่ะ รังสิตค่ะ
รังสิตมันอยู่ปทุมป่ะ
ครับ
ใกล้ๆแถวๆนั้นนะคะ
เออนั่นแหละคุณจ้าแกก็เลยไปไหว้หลวงพ่ออะไรที่ที่วัดอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะนะไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าคุณวีรศักดิ์เกิดวันอะไรคะ
วันที่สิบเอ็ดครับผม
ตรงกับวันอะไรคะ
วันเสาร์ครับ
วันเสาร์ที่สิบเอ็ดนะคะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้โห ถ้า
เออสามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่ค่ะอาจารย์ค่ะ
โอ้โหสามสิบสี่นี่ก็ดาวคู่นี้ไม่ค่อยดี
ค่ะ
สามกับสี่นี่เป็นดาวอ่าเขาเรียกว่าดาวคู่ศัตรูกัน
ค่ะ
บวกแล้วได้เจ็ดอีกต่างหากและและอย่างอย่างหนึ่งบอกเลยว่าดวงคุณตอนนี้ต้องระวังปัญหาหนึ่งเลยปัญหาเรื่องภายในครอบครัว
ค่ะ
ปัญหาเรื่องสุขภาพชีวิตมันเหมือนกับตอนนี้คุณตกที่นั่งเคาะมีแต่เรื่องเข้ามาอะไรก็ไม่รู้เขาบอกให้ระวังปัญหาจากคนรอบข้างดวงคุณต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุขับรถขับเรือต้องระวังนะครับระวังจะมีคนมาหาเรื่องดวงคุณทำอะไรกับใครอย่าไปหวังว่าสิ่งนั้นเขาจะตอบแทนมาต่อหน้าเขาดีลับหลังเขาว่าคุณไม่ดีดวงคุณทำกับใครหรือลงทุนหุ้นกับใครต้องระวังถูกหักหลังถูกโกงด้วยช่วงนี้ระวังญาติผู้ใหญ่จะป่วยหรือจะเสียนะครับเพราะนั้นดวงคุณมีเกณฑ์ถามว่าจะมีโชคไหมมีโชคเบอร์บ้านเบอร์รถหวยจะออกมีเกณฑ์จะได้ย้ายเปลี่ยนขยับที่อยู่ใหม่เพราะนั้นดวงคุณจะอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดไม่ดีเกิดอีกที่ต้องไปอยู่ที่จึงจะดี
ค่ะ ค่ะ
การงานถามว่าเป็นอย่างไรการงานเดี๋ยวจะมีการขยายขยับจะมีคนชวนดึงไปทำงาน เพิ่มขึ้นนะครับเพราะนั้นงานคุณได้ถามว่าการเงินได้แล้วดีไหมไม่ดีได้มาแล้วเดี๋ยวก็หมดแม้จะเก็บจะประหยัดยังไงก็ช่างดวงคุณต้องระวังเรื่องสุขภาพเลยที่เห็นนะครับเพราะนั้นระวังเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับเส้นหนึ่งระวังอุบัติเหตุหนึ่งเพราะดวงคุณมีเกณฑ์ถูกผ่าตัดรออยู่นะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
สามสิบสี่ค่ะอาจารย์
สามสิบสี่ก็ให้ระวังเลยที่ผ่านมาอายุสามหนึ่ง
เกิดวันที่สิบเอ็ด ค่ะ
สามสอง สามไม่ค่อยดีแต่อายุสามสี่ สามห้า สามหกคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตอะไรขึ้นมาใหม่ๆดวงคุณต้องพยายามอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตให้ปล่อยชีวิตสัตว์ที่จะถูกฆ่าให้ปล่อยปล่อยบ่อยบ่อยเนี่ยเออปล่อยบ่อยๆเออปล่อยปลาปล่อยอะไรก็ได้นะครับจะได้ดีขึ้น
ปล่อยปลาบ่อยๆ ปล่อยสัตว์ค่ะ
ครับ
อ่ะมีอะไรจะถามไหมระวังขัดแย้งกับผู้ใหญ่ด้วยนะระยะ
มีคำ ค่ะ
เร็วๆนี้
ครับ
มีคำถาม
ตอนนี้คุณหงุดหงิดง่ายนะครับอะไรก็ไม่ได้ดังใจ ถามเรื่องความรักเป็นยังไงความรักก็ไม่ราบรื่นอีกระวังรักสามเศร้าดวงคุณเป็นดวงพ่อไม้หรือผิดหวังรักนะบอกก่อนเพราะนั้นความรักที่โยกันอยู่เนี่ยถ้าคบกันเนี่ยบอกเลยว่าความคิดเห็นจะไม่ค่อยตรงกันคุยกันไม่เกินสามคำเดี๋ยวก็ขัดกันอีกแล้วเพราะนั้นเลยทำให้เบื่อหน่ายเซ็งท้อแท้เพราะนั้นดวงคุณอายุเรื่องความรักถ้าอายุยี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามมาถึงยี่สิบสี่ยี่สิบห้าไม่ work เลยช่วงนั้นนะครับ
จะไปกี่เดือนครับเนี่ยครับ
ฮะ ตลอดเลยครับบอกเลยดวงคุณตอนนี้ดวงตกไปจนถึงเดือนมกราคมเลย
ค่ะ
ปีหน้าเลยเหรอ
ครับ
ถึงปีหน้าเลยค่ะ
และโดยเฉพาะเร็วๆนี้ต้องระวังสุขภาพระวังเรื่องตกหกล้มอีกต่างหากคุณไปตรวจสุขภาพได้เลยช่วงท้องคุณไม่ค่อยดี
ครับ
นะครับเกี่ยวลำไส้หนึ่งความดันหนึ่งเกี่ยวกับลูกอะไรอะไรต่อมลูกหมากอีกต่างหากนั่นน่ะระบบขับถ่ายคุณเหมือนไม่ค่อยดีมันมาเกิดจากเขาเรียกว่าคุณอาจจะบริหารร่างกายหรือการทานอะไรที่มันผิดปกติอ่ะมันเลยทำให้ร่างกายคุณไม่ค่อยดี
ครับ
นะครับเพราะนั้นต้องดูแลเรื่องสุขภาพหน่อย
ค่ะ
วันนี้เกิดวันที่เท่าไหร่นะ
เกิดวันที่สิบเอ็ดค่ะ
สิบหนึ่งเดือนอะไรนะ
เอ่อเดือนตุลาค่ะ
ตุลา
สิบหนึ่งตุลาอาทิตย์อยู่ราศีกัน
ราศีกันค่ะดาวเสาร์ทับอยู่ค่ะ
ตอนนี้ดาวเสาร์ทับรักคุณ นะครับดาวเสาร์ทับแล้วตอนนี้ดาวพุธคุณเนี่ยโคจรเป็นประพอโคจรเป็นป่าแล้วยังไปเจอราหูอีกต่างหากเลยทำให้ปัญหาเรื่องภายในบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องญาติผู้ใหญ่ช่วงนี้คุณต้องระวัง
พฤหัส ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ดาวอาทิตย์เรือนเป็นสาชะเรือนของอังคารก็คือระวังปัญหาจากคนใกล้ชิดนั่นเองนะครับเพราะนั้นดวงนี้ตอนนี้อาทิตย์กำลังจะโคจรไปเจอพี่หูอีกต่างหากเพราะนั้นจนกว่าจะพ้นขึ้นไปลาเดือนกุมภาไปแล้วนู่นน่ะถึงจะดี
กุมภาไปแล้วถึงจะคลายลงนะคะ
นะครับตอนนี้อยากให้ทำบุญทำกุศลอย่าไปคิดกังวลกับมัน
ครับ
วันนี้พูดมากไปว่ะเนี่ยผมฟังทันไหม
ค่ะ
ทันครับผม
เอออ่าโอเคมีอะไรถามอีกไหม
ไม่ฟังเงียบเลย
ไม่มีครับผมครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ
นะครับทายแบบไม่ต้องหายคอหายใจเลยทางบ้านไม่ต้องถามเลยนะครับเพราะว่าเราเล่นกันแบบทายไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นไปนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าบางท่านบอกโทรมาแหมอาจารย์นี่คุยยาวเหลือเกินโทรติดต่อยากนะครับก็ยังไงก็โทรเข้าไปในมัตยักษ์
ค่ะ ค่ะ
ดอทเน็ต
ค่ะเข้าไปใน
ของเรานะครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท มาสเตอร์ยักษ์ ดอทเน็ต
เออ
นะคะ
แล้วเดี๋ยวทางบ้านถามว่าอาจารย์จะโทรต่อไหมตอนนี้โทรไม่ติดอ่ะเขาปิดแล้วเพราะหมดเวลาเดี๋ยวอาจารย์เปียกปาก
เพราะทำ หมดเวลาแล้วค่ะ
อาจารย์ปากอาจารย์เปียกปากน้ำมาแล้วบอกหมุนหมดเวลาแล้วเดี๋ยวอาจารย์เปียกจะเข้าแล้วนะตอนนี้ไม่อาจารย์เปียก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์เปียกจะต่อรายการนะครับของเราก็จะหมดเวลานะครับเวลาของเรามีน้อยจริงก็อยากจะคุยอยากจะพูดปรึกษาให้หลายอย่างหรือท่านใดที่อยากจะแผนดูกับอาจารย์เนี่ยไม่ทางทีวีเนี่ยไม่มันเลย
ค่ะ ไม่มันเลยนะคะ
ที่บ้านก็ได้ครับไปเลยนะลาซานซอยอะไรเขาเรียกสุขุมวิทร้อยห้าลาซานซอยหนึ่ง
ไปค่ะ ค่ะราคาซอยที่หนึ่งค่ะ
เออเสาร์อาทิตย์อะไปได้เลยมีอะไรโทรศัพท์ไปก่อนก็ได้
ค่ะหมายเลขที่หนึ่งห้าหกนะคะ ค่ะหรือว่าโทรมาจองได้นะคะว่าอาจารย์
เออจองดูดวงอาจารย์ก็ได้หรือจะไปที่อะไรนะโรงแรม
ว่างหรือเปล่าค่ะ ที่โรงแรม
อะไรก็เรียกสวิตโฮเทล
ค่ะ
เออตึกเรเซอร์พาร์คแค่สองวันนั่นเอง
พักในเลิศค่ะที่เรียกกัน ค่ะ
แล้วก็อย่างก็คือวันอะไรครับวันที่ สิบถึงวันเอ้ยวันที่สิบหนึ่งถึงวันที่ยี่สิบ
วันที่สิบ สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบที่
ครับที่
พระตำหนักวังสวนกุหลาบค่ะ
สวนวังกุหลาบ อ่าแต่ถ้าไปหาอาจารย์ยักษ์ต้องไปวันที่สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบไปวันคู่เออ
สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดแล้วก็ยี่สิบเลขคู่ ค่ะ
วันขี้แล้วไม่เอาเห็นวันขี้ไม่เอาเออเอาเอาคู่คู่
คือคือก็คือมีทุกวันนะคะแต่ว่าเราจะมีสองทีมงาน
เออมีสองทีม
ค่ะอาจารย์จะสะดวกในวันวันคู่ค่ะ
ถ้าจะไปหาอาจารย์ยักษ์หาทีมงานที่แบบทายไม่ต้องไม่ต้องถามทายไม่ต้องบอกวันเดือนปีว่ามันทายถูกหรือไม่ถูกไม่ใช่คุยและไม่ได้โม้แต่ให้พิสูจน์ได้นะครับว่าการทายดวงชะตานี้ทายได้อย่างไรวันนี้ผมก็ลองไปทายดูนะครับมีคนก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
มีหลายคนก็ทายโดยใช้ผมเลยบอกนี่คือดวงอะไรเขาบอกนั่นสิดวงอะไรทำไมอาจารย์ไม่ถามวันเดือนปีผมบอกไม่ถามผมบอกดวงนี้คือดวงของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ
ดวงประเทศไทยเนี่ยแต่ผมจะดวงกรุงเทพมหานครเนี่ยทายดวงคุณเขาบอกทายได้เหรอได้แล้ววันนี้ทำให้ดูแล้วนะครับว่าดวงกรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถทายชีวิตคุณได้บางคนบอกว่าโม้โม้ลองมาพิสูจน์กับตัวผมได้ผมจะเอาดวงกรุงเทพมหานครตั้งขึ้นแล้วทายวิถีชีวิตคุณให้ดูว่าทายได้หรือไม่
ค่ะ คือมาพิสูจน์เลยนะคะว่าไม่ต้องบอกวันเดือนปีนะคะมาหาอาจารย์แล้วก็เอาดวงมือทายดวงบุคคลผู้นั้นที่มานั่ง
พิสูจน์ได้ ไม่ได้ท้าแต่ให้ลองเออให้ลอง นะครับเออ นะครับพอดีเออครับพอดีเวลาหมดแล้วแต่จากพิสูจน์ไปได้หนึ่งอ่าสุขุมวิทร้อยห้าซอยซอยหนึ่งนะครับหรือโทรเข้าไปตามเบอร์เข้าไปมัตยักษ์
ค่ะ ค่ะซอยละ ค่ะลาซานซอยหนึ่งค่ะ
ดอท เน็ต ก็ได้
ค่ะ
นะครับเข้าไปเรามีให้ทายได้
เรามีแผนที่ข้างในมัสตยัดเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทางบ้านดู
เออ นะครับก็วันนี้เวลาเราก็หมดเวลาลงนะครับในการนานาพยากรณ์วันนี้ก็นำสาระสิ่งดีๆมาบอกกล่าวกันผมอาจารย์สะพานเรือหรืออาจารย์ยักษ์กับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ลีค่ะ
ครับเราสองคนก็ต้องกล่าวคำสวัสดีแล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
ค่ะ ค่ะ เจอกันศุกร์หน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ